สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะแนะนำการดูแลรักษาต้นทุเรียนที่เราเพิ่งสั่งซื้อมานะคะ วันนี้เพิ่งได้รับทุเรียนมานะคะ ที่สั่งมาจากชุมพร ห้าสิบ ต้นนะคะ ค่ะ มีพันธุ์ก้านยาว แล้วก็หมอนทอง ไปรษณีย์มาส่งตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ ตั้งแต่เอามายังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นละ อ่า เราจะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเนี่ยค่ะ ที่เราได้ทำการหมักไว้ มาลดนะคะ เพื่อที่จะ ช่วยดูแลรากของต้นทุเรียน ตอนที่ อ่าเขาขน ขนส่งมาส่งเราอาจจะมีการ อ่าสะเทือนกระทบกระเทือนมั่ง เราก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์ สังเคราะห์แสงตัวนี้ค่ะ ลดไปก่อนก่อนที่จะลดน้ำนะคะ ลดทุกต้นเลย นะคะ เพื่อที่จะช่วย ดูแลรากนะคะ ลดปริมาณเยอะไหม เทไปเลยค่ะ เทไปเลย ลดทุกต้นเลยนะคะ เทไป อือฮึ เทเข้าไป ลดไว้ประมาณสัก ห้านาที ห้าถึงสิบนาทีนะคะ แล้วเราค่อยลด ลดน้ำปกติของเรา ก่อนที่จะนำมานะคะ ก่อนที่จะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมา ลดต้นทุเรียนใหม่เนี่ย เราต้องแน่ใจนะคะว่า น้ำหมักที่เราทำไว้เนี่ย มันไม่ร้อน มันเย็นแล้ว เราเราค่อยมาลดต้นทุเรียน ถ้าเอาร้อนๆมาจะทำให้ราก ตายได้นะคะ ลดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ บางส่วนก็ได้ลดไว้แล้วนะคะ อือฮึลดไว้เลย ลดไว้ทุกต้นนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักห้านาที แล้วเราค่อยมาลดน้ำตามนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้ อ่า ได้รับความเย็น ก่อนที่จะนำไปปลูกที่ไร่นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์นึง แล้วค่อยนำไปปลูก ที่ไร่ที่สวนของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ